ถังขยะเต็มแล้
ฮะเต็มแล้วเหรองั้นต้องสวมวิญญาณนักวิ่งทีมชาติว้าวของเยอะแยะเลยลุงเบ้าจองถังใหญ่แล้วกัน
ว แซงหน้าไปแล้ว เอาถังใหญ่ไม่ทันน่ะ
กระทะที่บ้านมีเยอะแล้วแมว
แต่ถังเล็กมีไก่ด้วยนะกินได้จริงด้วย
โว้ข้าวสารถุงใหญ่อ้าวข้างในไม่ใช่
แล้วก็มีน้ำที่เปิดกินแล้วอีกตั้ง2 ขวด
ว้าวกาแฟกระป๋องขอกินสักหน่อยสิหิวน้ำ หมดซะละ
สดชื่นแต่ยังซ่าอยู่เลย
โทรศัพท์เก่าโน้ตบุ๊กพังโอ้ยไม่เอาไม่อยากได้
ขนมก็มีตั้งเยอะแยะมีแต่ของที่เราชอบทั้งนั้น
ขนมปังหมดอายุ กล้วย
โดนัทที่หมดอายุมา3 วันก็ดีกว่า4 วันนะว่า
หมดซะละไม่มีของกินเลยเหรอ
มีองุ่นล้างคอด้วยโอ้ยอาหารมื้อนี้ฟินละไปแล้วนะ
จะพอกินไหมเนี่ย
ในถังขยะลุงเบ้าก็มีตั้งหลายอย่างทำไมถึงอยากได้แต่ของกินนะ
พี่แค่ลูกขนมปังหมดอายุเอาไปกินรองท้องก่อนนะ
เราชอบใส่ใจเรื่องชาวบ้านต้องตามมาดู
มาเดี๋ยวพ่อป้อนให้
ไม่ต้องกินมากินนี่กันดีกว่าเดี๋ยวผิงโซเซแบ่งให้กินนะ
โอ้ของกินที่เก็บได้เมื่อกี้เหรอโอ้เยอะจังเลย
ช่วยกันกดไลค์กดติดตาม
ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ผิง
ติดใจโดนัท
ให้พี่ผิง
โซเซด้วย
3
โซเซ
นะ
วัน
ด้วยนะ